เดี๋ยวเราจะมารีวิวฝาปิดกระบะแบบใหม่นะครับ อันนี้เป็นแบบม้วนนะครับเผื่อลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากขนมอเตอร์ไซค์กลับบ้านกลับภูมิลำเนานะครับ มาดูฝาปิดตัวนี้ได้นะครับ ที่วิธีเปิดนะครับ ก็ดึงสลักแล้วก็ม้วน ม้วนเข้ามาได้เลย อันนี้จะมีเชือกให้ล็อกไว้นะครับ กันมันม้วนกลับนะครับ ก็ใส่ได้ง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวทีนี้จะมีทีมงานมาช่วยยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นนะครับ ทีมงานครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันสามารถเก็บของได้เหมือนเดิมจริง ๆ นี่นะครับ สามารถใส่มอเตอร์ไซค์ได้หนึ่งคันนะครับ ลูกค้าที่จะกลับภูมิลำเนา แล้วก็จะมีการขนของเยอะนะครับ ฝาปิดตัวนี้ตอบโจทย์มากนะครับ เป็นแบบม้วนสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ด้วย ถ้าลูกค้าไม่ได้ใส่ของใหญ่นะครับ สามารถปิดเข้ามาสามารถกันขโมยได้หมดเลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจดูสินค้าตัวจริง เข้ามาดูที่ Zensei_Auto ได้เลยนะครับ หรือว่าโทรที่เบอร์ 0980102200 ครับผม ขอบคุณครับ